น้ำมันเครื่องตัว Voltronic ตัว C พัทตัวเนี้ย
มีแฟตบลู
C พัทปูกายตัว C พัทแกนแกนทูริสโมตัวเนี้ย ครับมันจะมีตัวโบลอน มันสามารถที่จะแบบว่าไปหล่อเลี้ยงลูกสูบในรอบสูงสูงเราสามารถขับ ในสนามแข่งอ่ะได้แบบว่า
มั่นใจ
เต็มที่มั่นใจไม่ต้องไม่ต้องแบบเอากังวลไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ย ความร้อนเราจะขึ้นหรือเปล่าอย่างเงี้ยทำให้เรามีสมาธิกับการแข่ง อันเนี้ยเป็นข้อดีของ Voltronic ตัวเนี้ยเลย
มาแล้ว
ตอบโจทย์ได้อย่างดีเลยครับ ในการสำหรับการแข่งในการใช้รอบสูง
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรา
เรา UDSvoltroracing
ครับ ผมพ็อปนะครับ
โตครับผม
ผมแชมป์ครับ
ครับผมแมน ยู ดี เอส นะครับ วันนี้อย่างคันขาวนะครับ ก็จะเป็นพวกของเหลวครับ น้ำมันเครื่องส่วนคันดำจะเป็น น้ำมันเครื่องระบบเบรก coolant ครับ ครับ
ก็จริงๆที่ที่อู่เนี้ยจริงๆรู้จักกับแมนอยู่แล้วซึ่งเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะครับแล้วก็แมนขายพวก Voltronic ขายน้ำมันเครื่องคุณภาพสูงอะไรพวกนี้ครับเครื่องเครื่องมือที่ร้านเนี่ยก็คือครบครันมีทั้งผ้าบงผ้าเบรกช่างก็
ตั้งก็ มีประสบการณ์
service ดีมีประสบการณ์ครับก็เลยเลือกมาเปลี่ยนที่นี่ครับ
แล้วก็ทาง ยู ดี เอส นี่เขาก็เป็นผู้ดูแลเหมือนว่าเป็นเป็น manager ทีมครับ เหมือนว่าบริหารทีมอย่างเป็นทางการอยู่แล้วครับ
ก็จะเป็นงาน Super Cup Super Compact ครับครับผมจะเป็นลงในรุ่น Civic เอฟ ดี Club Race ครับ ก็จะเป็น เฉพาะรุ่นก็คือเป็น Civic เอฟ ดี เครื่อง หนึ่งจุดแปด กับเครื่อง สองพัน ครับ คันนี้เหรอครับ ก็จะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด ครับผม ส่วนในเรื่องของช่วงล่างก็จะเป็นช่วงล่างที่เซตไว้ในประมาณหนึ่ง แล้วก็พวกของเหลวก็จะเป็นของน้ำมันเครื่อง Voltronic ครับ จะเป็นตัวรุ่น C พัทครับผม
ครับส่วนของผมคันขาวนี่จะเป็นเครื่อง เค ยี่สิบ เอ ครับเป็นเกียร์หก speed แล้วก็ช่วงล่างก็จะเป็นของไดอาทั้งหมดครับส่วนน้ำมันเครื่องเราก็เลือกใช้ของ Voltronic ครับ ก็สำหรับ Voltronic ผมผมเองอ่ะเคยใช้มาก่อนหน้านี้อยู่แล้วครับ แล้วก็รู้สึกว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยลื่นแล้วก็น้ำมันเครื่องไม่ไม่ค่อยหายครับ
ไม่ค่อยหายใช่เวล
สำหรับเครื่อง K นะครับน้ำมันเครื่องไม่ค่อยหายครับเป็นน้ำมันเครื่องที่ วิ่งปลายได้ค่อนข้างดีเลยครับความเร็วปลายค่อนข้างค่อนข้างดีครับ
คือมันแบบ มัน
ใช่มันลื่นมันลื่นกว่าปกติใช่ครับลื่นรอบปลายกว่าปกติ
มันลื่นรอบปลาย อืม
จากที่ผมลองเองเคยใช้มาก่อนด้วยครับใช่ครับ
เคยใช้มาก่อนแล้วด้วยใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับจากที่แล้วก็ใช้มาแล้ว
ถือว่า ตอบโจทย์ได้อย่างดีเลยครับในการสำหรับการแข่งในการใช้รอบสูง ครับผม
แล้วก็ไอตัวน้ำมันเครื่องอ่ะ ตัว น้ำมันเครื่องตัว Voltronic ตัว C พัทตัวเนี้ย
แต่บลู
C พัทปูกายตัว C พัท
แกน
แกน Gran Turismo ตัวเนี้ย มันจะมีอย่างที่บอกครับ มันจะมีตัวโบลอนที่ ที่ทางเป็นเป็นเป็นเหมือนว่าเป็นแบบว่าตัวชูโรงของ Voltronic เลยแหละ คือ มันสามารถที่จะแบบว่า ไปหล่อเลี้ยงลูกสูบในรอบสูงสูง ซึ่งซึ่งซึ่งของแบรนด์อื่นเนี่ย จะไม่มี ตัวเนี้ย ถ้าแบรนด์อื่นอ่ะ เราต้องซื้อต่างหาก ซื้อเติมต่างหากตัวที่สามารถที่ไปเคลือบลูกสูบอะครับ ลูกสูบเวลาที่มันแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ ที่แบบว่ามันแบบ
ใช้สี
ทำงานในรอบสูงๆอ่ะลดการเสียดสี ของของลูกสูบทำให้เครื่องยนต์เนี่ย มันสามารถทำงานได้อย่างเต็มที่
ครับดึงประสิทธิภาพได้สูงสุด
อืม ดึงประสิทธิภาพของเครื่องได้อย่างเต็มที่ ทำให้แบบว่าเวลาเราไปขับใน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  time attack เนี่ย มันจะทำให้เราได้ผลการแข่งขันที่เราต้องการ ตัวเนี้ย ขับยังไงความร้อนมันก็ขึ้นแต่ว่ามันลงเร็ว ตัวเนี้ยมันเหมือนเป็นเหมือนเป็นสารหล่อหล่อเหมือนเขาเรียกอะไรเป็นหล่อเย็นทำให้เครื่องไม่ร้อนทำให้เครื่องไม่ heat เราสามารถขับในสนามแข่งอ่ะ ได้แบบว่า
มั่นใจ
เต็มที่มั่นใจไม่ต้องไม่ต้องแบบเอากังวล ไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ย ความร้อนเราจะขึ้นหรือเปล่าอย่างเงี้ยทำให้เรามีสมาธิกับการแข่ง ผมว่านะ อันเนี้ยเป็นข้อดีของ Voltronic ตัวเนี้ยเลย
ใช่ครับแต่ที่ใช้จากที่ลองใช้จริงเนาะเพราะเรามีเกจวัดกันในรถ
ใช่
ใช่ครับประมาณนี้
เขาก็ลองลองน้ำมันเครื่องมาหลายแบรนด์แล้วก่อนก่อนมาเจอตัวนี้
ใช่ครับลอง ด้วยด้วยส่วนตัวเองลองน้ำมันเครื่องมาจริงๆแทบจะแทบจะทุกยี่ห้อแล้วก็ว่าได้ครับเพราะว่าเพื่อนเปิดร้านที่นี่เราก็เราก็ลองหมดทุกยี่ห้อแต่ที่ชอบ Voltronic เพราะว่า ก็อย่างที่บอกครับน้ำมันเครื่องไม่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 ขาดครับสำหรับเครื่องเคที่ผมใช้ขาดก็ขาดขาดน้อยมากครับถ้าเทียบกับแบรนด์อื่น
ครับผมก็อยากจะฝากน้ำมันเครื่องผลิตภัณฑ์ของ Voltronic นะครับ รถบ้านก็ใช้ได้นะครับ และยิ่งรถแข่งนี่บอกเลยว่าคุ้มค่าครับผม
ใครยังไม่เคยลองลองนะครับ แล้วจะ
ๆลองติดใจออกไปไหนไม่ได้
ติดใจได้ครับมาที่นี่ได้ครับ มีขายทุกตัวเลย
นะครับก็น้ำมันเครื่องตัวนี้ครับผมเองเคยใช้จริง แล้วก็เคยใช้มาหลายตัวแล้วด้วยของ Voltronic รับรองว่าดีจริงครับ
สำหรับอ่าผมนะครับ ก็จะฝาก ไว้อย่างหนึ่งนะครับ คนที่ซื้อไปใช้นะครับ ข้อควรระวังคือ ต้องเขย่าก่อนเติมครับ